ใส่ซีอิ๊วขาวนะเจ้า ใส่หอม แล้วก็ใส่พริก ใส่กะปิหน่อย ปรุงรส หน่อตะกี้ตี้ได้มาจากตลาดนะเจ้า แม่ก็เอามา เอาเปลือกมันออกนะแม่เนาะ แล้วก็ล้าง แล้วก็มาหั่น
มาผาน
เอามา เปิ้นฮ้องว่า คนเหนือฮ้องว่าผาน เอามาผานบางๆ นะเจ้า อันนี้มันก่ำลังหน่อใหม่แฮะก่ะ ต้องหวานมากแน่ๆ เลยนะเจ้า เดี๋ยว
มันเป๋นหน่อไม้หวาน
มันเป๋นหน่อไม้หวานอยู่แล้วนะเจ้า ก็เลยถ้ามาต้มกับดูกหมูมันก็จะหวานไปแหมนะเจ้า ตึงหวานตึงดูกหมูตวย แล้วก็หวานตึงหน่อตวยนะเจ้า เดี๋ยวจะผานหื้อแล้วนะเจ้า สองหัวนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปดูว่าขั้นตอนมีหยังแหมนะเจ้า นี่เฮาก็ตั้งหม้อนะเจ้า ตั้งหม้อเสร็จแล้วก็เอาใส่เลยนะแม่เนาะ บ่ต้องรอหื้อนะ ตั้งหม้อปุ๊น้ำใส่แล้วก็เอาหน่อใส่ไปเลยนะเจ้าเนาะ เฮาตั้งหม้อแล้วเฮาเอาหน่อใส่ไปก่อนนะเจ้า บ่ต้องรอน้ำฮ้อนนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวตั้งสักกำ ตอนนี้ก่ำลังกกกระดูกหมูนะเจ้า ตี้จะเอามาใส่นะเจ้า ถ้าเดือดแล้วนะเจ้า เฮาก็เอาหมูใส่ได้เลย บ่ฮู้ว่ามักหมูมักหน่อ <laughs> มักตึงสองนะเจ้า จิ๊นก็มักนะเจ้า หม้อก็มัก โอ้โห แม่ต้มแหมเมินก่อเจ้า ต้มเมินก่อเจ้า ต้มเมินอยู่นะเจ้า
นาที 10 นาที
เฮาจะต้มหน่อกับหมูตวยกั๋นนี่แหมประมาณสัก 10 นาทีนะเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวนะเจ้า ปรุงรสจ้ะ แล้วก็ใส่หยังเจ้าแม่
พริกหอม
หอม หอมจีนกับพริกตุ๊บเข้าไปหน่อยนะเจ้า หอมจีนจะทำให้มันหวานเข้าไปแหมนะแม่เนาะ ใค่อยาก ใค่อยากแล้ว เดี๋ยวจะไปตำน้ำพริกน้ำปู๋ดีกว่า เอามากิ๋นกับต้มหน่อ นี่ครับ ไปตำน้ำพริกน้ำปู๋มากิ๋นกับต้มหน่อ รับรอง อร่อยมาก ใส่ซีอิ๊วขาวนะ ใส่หอม แล้วก็ใส่พริก ใส่กะปิหน่อย ปรุงรส เดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกน้ำปู๋กั๋นเถอะ เราจะมากิ๋นกับต้มหน่อ อร่อยมากๆ แน่ๆ นะเจ้า หอมเตียมนะเจ้า แล้วก็พริก ปกติเฮาใส่ตึงพริกแต้ก็ได้นะแม่เนาะ
ใส่เกลือ เจ้า
พริกแต้ก็คือพริกขี้หนูก็ได้นะเจ้า แต่ว่าถ้าใผบ่ชอบเผ็ดมาก
ใช่
ก็เอาพริก ฮ้องพริกหยัง
พริกเดียวไก่
พริกเดือยไก่นะ พริกมันจะ เม็ดมันจะใหญ่เหลือพริกแต้นะเจ้า เอาไปจี่หื้อก่อน แล้วก็
มันหอม
หื้อมันหอมๆ นะเจ้า แล้วเฮาเอามาตำกับกระเทียม
ใส่เกลือหน่อย
แล้วก็ใส่เกลือหื้อหน่อยนะเจ้า ปรุงรส
อันนี้ก็เสร็จ
แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะใส่ น้ำปู๋ นี่เลยนะเจ้า น้ำปู๋นะเจ้า ของดี ของหายาก น้ำปู๋นี่อันเอาปูนาแป๋งได้ไหมเนาะ
ปูนามาแป๋ง
ปูนานะเจ้า เปิ้นเอาไปปูนา ปูนาเป๋นๆ
เอามาตำ
เนาะ แล้วเปิ้นก็เอามา
ตำ น้ำมาดอง ดองแล้วมาเคี่ยว
ปูนาตั๋วเป๋นๆ นี่นะเจ้า แล้วก็อันเอามาตำ ตำ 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 แล้วก็บีบเอาน้ำมันนะแม่เนาะ แล้วก็เอาไปเคี่ยว โห หลายขั้นตอนนะเจ้า กว่าจะได้เป๋นน้ำปู๋ได้ มันก็เลยเป๋นของดีหายากนะเจ้า เพราะว่ามันก็มักน้ำปู๋ขนาด เสร็จแล้วนะเจ้า น้ำพริกน้ำปู๋ของดีเมืองเหนือของเฮานะเจ้า จะบอกว่าของดีหายากก็ว่าได้นะเจ้า นี่ก็ใส่ จะมีพริกน้อยๆ นะเจ้า ก็จะออกเผ็ดๆ หน่อยนะเจ้า แต่ก็รสชาติน้ำปู๋ยังเด่นเหมือนเดิมนะเจ้า อุ้ย เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นกับต้มหน่อมันจะลำมอกใด เดี๋ยวเฮาตวยไปดูกั๋นเลยเจ้า ต๋อนนี้ก่ำลังรอหน่อ หื้อมันสุกแหมหน่อย หื้อมันหวานแหมหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวถ้าหน่อสุกแล้วบ่ เดี๋ยวเฮาจะเอามากิ๋นกับน้ำพริกน้ำปู๋ ต้องลำแน่ๆ เลย
จากที่ว่านี่นะครับ ต้ม อะไรนะ เขาเรียกว่าแกงต้มหน่อไม้เหรอ
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ใส่หมู นี่ แล้วก็จะมี หลังจากที่ทำกันมาแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ น้ำปู๋ น้ำพริกน้ำปู๋ อันนี้ตำมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อย ใส่พริกกับกระเทียม
เรียบร้อย
อันนี้คือเมนูที่แม่ทำให้ ถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะบอกว่า น้องนางบ้านนากับธิดาดอย
ครับผม
อันนี้คือน้ำปู๋นะเจ้า วิธีการ
นี่หน่อจากแม่ซื้อหรือว่าไปหามา
ซื้อค่ะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งออกนะ เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าหน้ามันจริงๆ อะ มันจะเยอะมาก แต่นี่มันเพิ่งออก
หน้ามันจริงๆ จะเป็นหน้าไหนนะ แล้วเป็น
น่าจะเดือน
เป็นช่วงไหน ช่วงฝนตกเนาะตอนนี้ฝนยังไม่ตกเลย
ใช่ อันนี้นี่เราซื้อมาแพงเหมือนกันนะเนี่ย กิโลมันเป็น
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นพวกเห็ดถอบ พวกเห็ดสะปะเห็ดเลยใช่ไหมครับ ตอนหน้าฝนใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเคครับ งั้นเราก็มาชิมกันเลยครับ ยอกกันเลย นี่
ต้องกินให้เหมือน
นี่
ฟีลต้องได้
อันนี้ขอคำเล็กๆ ก่อน เพิ่มอีก ผมชอบ นี่ นี่ จิ้มนี้หน่อย กับข้าวสไตล์ เมืองๆครับง่ายๆแต่ อร่อยมาก นะครับ ผมชอบกินคำใหญ่ๆอ่ะผมเห็นเขากินกันคำเล็กๆแล้ว ไม่สะใจ ปาดเข้าไป สดมากครับ หน่อไม้สด
หวานเนาะ
หวาน หน่อไม้ไผ่ตรง นี่ กระดูกครับ กับมือ ฟินเวอร์
ต้องกินกับข้าวเหนียวถึงจะอร่อยเนี่ยถ้าเมนูนี้
อร่อยอ่ะ
มันต้องเอาข้าวนึ่งเนออันน้ำพริกน้ำปูแล้วจิ้มในน้ำ ต้มนะโอ้สุดยอด
กินเฮ้นี่เลยขอคำใหญ่คำหนึ่ง
คำใหญ่มาก คำใหญ่เกิน <laughs> ชอบกินคำใหญ่ๆ
อร่อยครับ
ฟินแทนเลยนะ พ็อปเยอะ
อร่อย อันนี้คือแบบ
น้ำพริกน้ำปูนี่ทำง่ายนะคะแค่ตำ
จริง
กระเทียมกับพริกใส่น้ำปูแค่นั้นเอง
หิวข้าวอย่างว่าเอาข้าวเหนียวมาจิ้มกินก็ได้อย่างเงี้ยจิ้มเล่นๆหิวข้าวเนาะ ได้
กินกับแค่หมูก็ได้
ฮะ อร่อย เหมาะเหมาะเหมาะ อร่อยอ่ะบีปู อีกทีนึง นะครับ ขอเป็นคำสุดท้ายครับก่อนปิดรายการ อร่อยมาก
อร่อยไม่อร่อยดู ฟินเวอร์ จนหมาต้องร้องขอชีวิต อร่อยเกิน โอ้ นี่คือแบบก็ใส่ขั้นตอนก็ตามวิธีการที่แม่ทำให้เมื่อกี้ถ่ายไปนะคะ แล้วก็น้ำปู๋จะหมดแล้วนะเจ้า
อร่อยครับ
กินลำแต๊
อร่อยแล้วครับ เดี๋ยวก็ขอฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MA ตะลุยกินให้ด้วยนะครับผม มีอะไรติชมได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ